นี่ นี่เจ้าของความคิด เนี่ยเจ้าของความคิด นี่มรดกพ่อตา ใช่ใช่ใช่
นี่เราใจเครื่องเท่าอะไรอ่ะไม่มีจัง
ไม่ได้จ่ายเครื่อง ครับเอาสินค้าพื้นบ้านของปากนครครับ เชิญครับแนะนำที่ว่าอะไรมั้ง
นี่ค่ะ ปลาเกล็ดขาวทอดกรอบนะคะ
ครับ
ข้าวทอดกรอบค่ะสินค้า OTOP ระดับ 4 ดาวค่ะ
เออ นี่กล้อง
มีลาซาก็มีขายนะคะ
โอ้
สั่งได้ค่ะ
ยทันสมัยทันสมัยลาซาด้าเลยครับ
ถึงบ้าน
เออเป็นไงอะไรเลยอะไรเลย
กุ้งคั่วค่ะกุ้งสำหรับทำกะปินะคะแต่เราไม่ทำกะปิเราคิดใหม่เราทำใหม่เรามาคั่วค่ะชอบบริโภค
อืม ค่ะค่ะต่อไปต่อไป
มี 2 ขนาดนะคะมีขนาดเล็กด้วย
โอ้โอ้สะดวกกินนะ สะดวกกินสะดวกกิน ต่อไปต่อไป
มีฝีมือเอาแบบนี้ก็ได้เราไปทำเองเอง นะคะนี่ค่ะแบบนี้ก็สุดยอดราคาไม่แพงค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะต่อไปต่อไป
ก็สินค้าฝีมือค่ะฝีมือ
นี่ นี่อ่านกี่มืออ่านกี่มือ
ของผู้ชายค่ะ
จ้าจ้า นี่อ่านมรดกพ่อตานะนี่
เสียงลูกกันที
นี่อ่านมรดกพ่อตา
มรดกพ่อตาค่ะ
ครับเริ่มต้นที่300 บาทนะ
ครับผมตารางเมตรละ300
ตามความกว้าง
บาท
ตารางเมตรละ300 บาทครับ
เด้อค่ะ
ครับนี่แม่บุญจิตปากนครครับ แม่บุญจิตปากนครควักครับควักควักควักมีทุกอย่างมีทุกอย่าง
เป็นค่ะผู้เป็น
เออ